สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้โอ๊ตก็กำลังหานะครับ สถานที่ที่กำลังจะไลฟ์สดอยู่นะครับ แล้วก็ร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ เปิด สิบโมง แต่ตามป้ายบอกว่าเปิด แปดโมง แต่ก็กลายเป็นว่าเปิด สิบโมงนะครับ ร้านนี้ก็เมื่อวานมาแล้วบรรยากาศดี แต่โอ๊ตอ่ามีข้อผิดพลาดในมือถือนะครับ ไม่สามารถทำการไลฟ์สดได้นะครับ เมื่อวานก็เลยทำแต่คลิปไว้นะครับ แต่วันนี้จะกลับมาที่เดิมนะครับ เพราะว่าคิดถึงบรรยากาศดีๆนะครับ เป็นบรรยากาศของขัวเหล็กนะครับ แต่ในในขณะที่นะครับ ร้านยังไม่เปิดนะครับ โอ๊ตก็ได้เดินมานะครับ เดินออกกำลังกายนิดนึงนะครับ แล้วก็เราจำได้ว่าในย่านนี้นะครับ โอ๊ตก็เคยอ่าอยู่นะครับ ในสมัยตอนเป็นเด็กๆนะครับ อ่าคืออ่าพ่อพ่อพ่อน้าโอ๊ตนะครับ เป็นพ่อน้าเนาะตอนนั้นโอ๊ตอยู่อนุบาลนะครับ ก็ทำการรับเหมาหมอก่อสร้างนะครับ พ่อพ่อน้าของโอ๊ตจะเป็นคนเป็นคนคุมคนงานก่อสร้างในยุคนั้นนะครับ อ่า แล้วก็อยู่ย่านนี้แหละครับเขาเรียกว่าท่าสะต่อยนะครับ อยู่ด้านหลัง แล้วก็ก็เลยเดินมานะครับ แล้วก็จำบรรยากาศเก่าๆของวัยเด็กได้นะครับ ได้เล่นกับเพื่อนเพื่อนๆเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จำอดีตได้หลายอย่างในเรื่องของต้นสามชาต้นนั้นต้นนี้อย่างเงี้ยครับ เราพอจำได้นะครับ ก็เลย ก็เลยเดินมามาดูว่าที่เก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ก็เลยถือโอกาสอัดคลิปไปนะครับ แล้วก็พอดีอ่าโอ๊ตก็พอเห็นมาป้ายนี้ก็บอกว่าสุขพอดี Simple Happy นะครับ เป็นร้านกาแฟเหมือนกันนะครับโอ๊ตก็ไม่เคยเห็นร้านนี้มาก่อน แต่ว่าสะดุดตรงที่ความหมายของสุขแบบพอดีนะครับ มันก็เลยทำให้โอ๊ตได้วิสัยทัศน์แล้วก็ vision บางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ในมันก็เกิดเป็นผุดขึ้นในความคิดของเราขึ้นมานะครับ ก็เลยสะกิดนิดนึงนะครับ ก็เลยจอดทำคลิปก่อนที่จะไปขึ้นไลฟ์สดที่ร้านขัวเหล็กนะครับ ขัวเหล็กก็แปลว่าสะพานเนาะนะครับอ่า <laughs> ก็มีอะไรหลากหลายอย่างนะครับ ที่อยากจะพูดนะครับ ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าอ่าคนเรานะครับก็มีแนวทางของชีวิตนะครับ ในการดำเนินชีวิตต่างๆ นานาหลายอย่างเนาะหลากหลายอย่างแล้วก็ทีนี้นะครับ ในขณะที่นะครับ ทุกอย่างดำเนินไป ตามวิถีของอ่ามนุษย์นะครับปุถุชนนะครับ แล้วก็มันก็ทำให้โอ๊ตอ่าได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำให้ได้คิดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็จนหล่อหลอมรวมเป็นตัวตนขึ้นมานะครับ แต่ว่าทีนี้นะครับโอ๊ตก็ทำอะไรมาหลากหลายอย่างนะครับ แต่ว่ามีจนทั้งหนึ่งกระทั่งนะครับ โอ๊ตได้มาเป็นยูทูบเบอร์นะวันนี้นะครับก็ก็เป็นถือว่ายังไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะครับ แต่ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอ่า ก็ เริ่มต้นนะครับจากการที่เราติดตามข่าวสารนะครับ ติดตามข่าวสารในหลายๆอย่างนะครับตัวโอ๊ตเองนะครับก่อนที่จะมาเปิดช่องยูทูบเบอร์ของตัวเองเนี่ย ก็บอกได้เลยนะครับได้รับแรงบันดาลใจจาก <laughs> ข่าวลุงพลนะครับคือโอ๊ตก็ติดตามข่าวสารลุงพลจากช่องหลักนะครับแล้วก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออก็มีช่องยูทูบเบอร์หลากหลายช่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เออเราสนใจนะครับเราสนใจที่อยากจะทำบ้างแล้วก็ได้รับแรงผลักดันแล้วก็แรงสนับสนุนนะครับจากช่องใหญ่ด้วยนะครับก็ช่องแรกที่อยากให้โอ๊ตเปิดช่องนะครับก็คือ อ่าพี่เสนนะคะพี่เสนณตอนนั้นชื่อเสน เขาศินริน Station นะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นช่องเสนศินริน Station นะครับ เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตกำลังเดินหาอ่า ตึกที่พ่อน้าของโอ๊ตได้ทำการรับเหมานะครับ แล้วโอ๊ตจำได้ว่าตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ นี่นะคะโอ๊ตจำได้โอ๊ตยังจำได้เลยคนที่อามาจองจับจองซื้อตึกนี้นะครับ ชื่อพี่องุ่นนะครับชื่อพี่องุ่นแต่ว่าปิดไปนะครับยังตรงนี้ครับ อ่าหลังนี้นะครับแล้วก็ต่อเติมด้านดาดฟ้าด้วย นะครับดาดฟ้านี่สมัยก่อนไม่ยังไม่มีดาดฟ้าด้านบนมีแต่ว่าหมายถึงหลังคาต่อเติมตรงนั้นนะครับ ก็เพิ่งต่อเติมขึ้นมามีตึกนี้นะครับที่อ่าพ่อนะโอ๊ตได้ เป็นผู้รับเหมานะครับในในส่วนการดูแลของคนงานก่อสร้างนะครับเป็นตึกทาวน์เฮาส์สองชั้นสี่หลัง แล้วก็พ่อพ่อนะก็มาทำตึกนี้อีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ว่า แล้วก็เปลี่ยนหลายที่นะครับก็เป็นตึกตั้งแต่ขนาดประมาณสี่สี่ห้องตึกคูหาสี่คูหาครับจนถึงประมาณใหญ่ๆประมาณนี้ครับ นะครับนะก็อยู่หลายเดือนนะครับก็ในยุคนั้นนะครับ พ่อกับแม่ก็อยู่เป็นบ้านแบบ เหมือนบ้านชั่วคราวอะครับเป็นแบบสังกะสีเนาะ ตัวโอ๊ตเองก็เคยอยู่ในแบบนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็เดินไปด้านหน้าก็จะเป็นวัดท่าสะต่อยอย่างเงี้ยครับ นะคะมันก็เลยทำให้เราหวนคิดถึง อดีตด้วยนะครับ นี่นะครับ บ้านบ้านโบราณ น่ารักจังนะครับนี่แหละครับมนต์เสน่ห์ของเชียงใหม่ก็จะเป็น ในส่วนของตึกรามบ้านช่องทันสมัยและก็ความเป็นกลิ่นอายของความชนบทอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็ประชากรประชาชนก็ พูดภาษาล้านนากันนะครับ แล้วก็ปะปนไปด้วยชาวต่างชาติทุก ด้วยนะครับทุกๆชาตินะครับหลายๆชาติแล้วก็มี ในส่วนของชนเผ่าด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็เป็นตรอกซอกซอยเยอะแยะมากมายนะครับ บางครั้งบางทีนะครับ บางสถานที่ก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับกรุงเทพด้วยนะครับ บางสถานที่นะครับ อ่าโอก็เคยไปเที่ยวกรุงเทพแล้วก็เคยอยู่นาน เช่นแบบประมาณ สองสาม อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ เคยไปเที่ยวนะครับ ไม่ใช่ที่ สองสาม อาทิตย์นี่ไม่ใช่ว่าไปทำงานนะครับ ไปเที่ยวนะครับ แบบหลงระเริงนะครับ ก็อ่าใหม่ๆเมื่อก่อนโอก็ไปพักโรงแรมเนาะ สองสาม คืนอย่างเงี้ย แต่พอเรารู้จักรุ่นพี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่โอ๊ตนับถือนะครับ ชื่อพี่โอ๊ตนะครับ เป็นคนอีสานนะครับ เป็นพี่เขาทำงานเป็นไกด์นะครับ ก็ยังไปมาหาสู่แล้วก็ยังพูดคุยกันอยู่นะครับ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ทำให้อ่าพี่โอ๊ตนะครับ ก็กลับไปอยู่บ้านที่อีสานนะครับ ยโสธรนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าโควิดเนาะไม่มีลูกค้า แต่ล่าสุดนี้นะครับโอ๊ตก็ได้ข่าวของพี่อ่าพี่โอ๊ตนะครับอ่าได้มากรุงเทพแล้วนะครับ ได้รับงานนะครับ ได้รับงานเมื่อต้นเดือนนี้นะครับ ก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ไม่ตกงานอีกต่อไปแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ก็อากาศเย็นนะครับ ตอนนี้ อ่า ณ ตอนนี้ก็อากาศเย็นดีนะครับ <laughs> โอ้ก็ลองอ่าอัดคลิปที่แบบว่าพูดคุยดูนะครับ แต่อาจจะไม่มีสาระหรือประเด็นอะไรนะครับ แต่ก็เท่ากับว่าเหมือนกับการฝึกเนาะ ฝึกอ่าพูด อ่า แล้วก็อยากจะทำให้อ่า เอฟ ซี ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูลงคลิปนี้เสร็จแล้วก็จะไปอ่าที่อ่าในส่วนของ <laughs> วันนี้โอแต่งชุดแบบนี้นะคะ เป็นชุดอ่ามัดย้อมนะคะ เป็นอ่าเป็นอ่าทั้งเสื้อและกางเกงเหมือนกันเลย <laughs> เพื่อนซื้อให้นะคะ เพื่อนบอกว่าเออตัวเล็กดีน่ารักอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมันน่าจะเป็นของเด็กนะครับ เพราะว่าไอ้ส่วนแขนมันก็เขินอะไรไปหมดนะครับค่ะอ่าแต่เพื่อนซื้อให้นะครับ งานอ่ามหกรรมอ่าแสดงสินค้าอ่าทั่วภาคเหนือแล้วก็น่าจะมีภาคอื่นรวมด้วยนะครับ เพราะยิ่งใหญ่มากนะครับ จัดที่หอประชุมนานาชาตินะครับ อ่าเชียงใหม่นะครับนะครับ บริเวณนี้ร้านนี้กาแฟนี่ก็ยังไม่เปิดเหมือนกันนะครับ เมื่อกะเมื่อก่อนนะครับ ตอนเป็นเด็กๆอ่ะโอ๊ตมาเล่นซ่อนหาตรงนี้ด้วยนะครับ เหมือนเป็นโรงสีไม้อะครับ เหมือนเป็นโรงสีไม้เก่าๆนะครับ นี่นะครับเป็นโรงไม้นะครับเมื่อก่อนเนาะ แล้วก็ได้มาเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆเพื่อนๆเชียงใหม่นะครับตื่นเต้นมากเนาะกันเราเป็นเด็กๆเรามีเพื่อน ต่างถิ่นอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าจะมาเที่ยวเชียงใหม่ได้นะตอนเป็นเด็กๆก็จะมาในช่วงของวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับอาจจะขาดโรงเรียนวันหนึ่งอย่างเงี้ยครับ นะครับก็ตอนที่โอ๊ตไปเที่ยวที่อื่นๆนะครับอย่างเช่นต่างประเทศหรือว่ากรุงเทพอย่างเงี้ยครับก็จะใช้ใช้การเดินด้วยนะครับ อ่าแต่ถ้าอยู่เชียงใหม่นี่ไปไหนๆก็จะแว้นอย่างเดียว ก็แว้นอย่างเดียวนะครับ ก็มีสินค้าหลากหลายนะครับ มากมายเลยนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนนะครับเป็นลานเป็นลานว่างๆนะครับ มัน ใช่ ฝรั่งนะครับ เอ่อก็เป็นลานว่างๆโล่งเปล่านะครับเป็นที่ว่างนะครับแต่ตอนนี้ก็โอ้โหเป็นตึกอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากนะครับ เมื่อก่อนตรงแถวๆนี้ก็จะเปลี่ยวนะครับเป็นเป็น เป็นที่ดินรกร้างอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ อ่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับเชียงใหม่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ บางที่เราก็แทบจะจำไม่ได้อย่างเงี้ยครับ แต่ตอนโอก็ไม่ได้มาอยู่เนาะตอนเป็นเด็กก็มาเกือบทุกเดือนนะ <laughs> มาเกือบทุกเดือนมาเยี่ยมเนาะแม่โอทำงานอยู่ที่เชียงใหม่โอก็มาเยี่ยมบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ ที่นี่นะคะเป็นอ่าห้างสรรพสินค้าที่เจ้าของเป็นคนเชียงใหม่นะคะเป็นห้างสรรพสินค้าที่เลิศเลยทีเดียวนะคะประมาณว่าสินค้าก็จะเป็นสินค้านำเข้าบ้างแล้วก็เป็นสินค้าที่ไม่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นๆเลยมีที่นี่ที่เดียวนะคะเป็นอ่าส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นออกแนว international เป็นฝรั่งด้วยนะครับ ชื่อว่าริมปิงนะครับริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะเป็นน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยครับที่สินค้าที่คนอ่า อ่าคนไทยอาจจะไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยครับ อ่าหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เนื้อเป็ดเนื้อแกะเนื้อแพะอะไรอย่างเงี้ยครับนำเข้านะครับ อ่าเนื้อนกกระจอกเทศอะไรอย่างเงี้ยครับที่นี่มีนะครับ มีแพะมีแกะอะไรประมาณนี้นะครับก็ก็จะมีนะครับแล้วก็มีอ่าเป็นพวกเบเกอรี่หรือพวกทำเกี่ยวกับครัวนะครับที่นี่แนะนำได้เลยนะครับริมปิง ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่าเมื่อก่อนก็เป็นอ่ามีมีมีสาขานี้น่าจะสาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีสาขาอีกหลายๆที่ตอนนี้มีเยอะแล้วนะครับสวยมากจากถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นเซ็นทรัลเฟสติวัลหรือว่า เซ็นทรัลอ่าแอร์พอร์ตอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นอ่าริมปิงก็จะใหญ่นะครับ แล้วก็ตกแต่งได้อย่าง ลงตัวนะครับอ่าผสมกลิ่นอายของความเป็นล้านนานะครับ เพราะว่าริมปิงก็คือแม่น้ำปิงเราเนี่ยแหละครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็โอ้โห <laughs> คุยเพลินเลยเนาะทดสอบดูว่าถ้าโอ๊ตคุยนะครับโอ๊ตอยากทดสอบว่าถ้าโอ๊ตคุย อ่าแบบนี้นะครับ จะมีอ่า เอฟ ซี เข้ามาดูไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยอดวิวของโอ๊ตนะครับ ในแต่ละคลิปเนี่ยไม่ถึงร้อยวิวเลยนะครับ ก็ ก็ลองเปลี่ยนแนวดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องมา ทำหลากหลายแนวตามชื่อสมชื่อช่องนะครับโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety ไงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะชมคลิปต่อไป และ ฝากให้การสนับสนุนโอ๊ตด้วยนะครับ ชมฝากชมโฆษณาจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety ขอบคุณครับ